เอาลูกนอนนะครับยามมื้อแลง หลับบ่น้อ
อยากดูดนมอยากหลับนะ
หือ มาแต่ไหนคะน้องโซวา เป็นวิธีเอาลูกนอนนะครับ มื้อแลง น้องซันวาก็กินนมเก่งนะครับ กินนมแล้วก็หลับปุ๋ยนะครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ หลังจากฝนตกได้ 2-3 มื้อแล้ว
หลับแล้ว
หลับแล้วเนาะ
เมื่อกี้นี้ไห้ ไม่ได้กินนมนะ บ่ทันใจเจ้าของ
เออ กินนมบ่ทันใจเจ้าของอยากไห้บ่
เจ้าของเลยเอามือบังเด้ ขนาดส่ำนี้ยังฮู้ อยากฮู้เครียด
เครียดเป็นแล้ว
แม่น
นะครับพี่น้อง
นอนละ
นอนละ แล้วก็เสียเข้าไปทางในนะครับ
หมูอ้วนสาวคำนางนี่
เอ้า
นี่ตาแล้วสาวคำนาง
สาวคำนาง สาวคำนาง สาวคำผาง สาวบ้านนาฮี รับชมจากทางใดกะคอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ กะสิให้เบิ่งนะครับ คุณแม่มือใหม่เอาลูกนอนนะครับ มื้อแลง
แม่มือใหม่
คุณแม่มือใหม่ แต่ก็เคยเอาเด็กน้อยแล้วนะครับ เอาตอนอยู่เวียง นี่ โอ้ ครับ แต่ละมื้อละเว็นก็อยู่จั่งซี้แหล้วครับพี่น้อง มื้อใดอากาศร้อนน้องก็สิงอแงจักหน่อยนะครับ
มันร้อนเลย
มันร้อนเนาะ ครับ น้องสว่าก็มาเบิ่งน้อง เข้าไปข้างในบ่ อิหยัง
ย่างก่อน เบิ่งวางถ้าวางน้องสิให้บ่ กลางเว็นได้ขี้อูเลย
อืม โรงเรียนขี้อูเนาะ
เข้ามาได้นอน นอนบ่ บ่รู้ว่าเลาสิตื่นบ่
อืม อ้วนขึ้นไวไวไวเนาะ
แม่น
เนาะ
อุ้มก็หนักเดะแบบเมื่อยพัดแขน
ครับ เปลี่ยนกันอุ้มนะครับพี่น้อง
แม่น
เปลี่ยนกันอุ้มยามเวลาน้องกินนมนะครับ น้องสวาว่าสวัสดีค่ะ น้องสวา น้องสวาเลี้ยงน้องช่วยแม่คำผางไหม นี่ไงเข้าไปเลี้ยงค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
มันจะนอน
รักกันนะคะ ครับ จักหน่อยก็สิเตรียม ผมเตรียมที่นอนเข้าไปแล้วนะครับ เตรียมที่นอนเข้าไปแล้ว เมียกันนึ่งข้าวนะครับ น้องสวาจะเรียนจบวันไหน น้องสวาจะรับเกียรติบัตรวันไหน ใกล้หรือยัง
วันที่ 29เขาบอกสิ
วันที่ 29
เฮ้ยแม่อายจะซื้อขนมมาให้ไหม นี่น้องสวานะครับ จะเรียนจบแล้วนะครับ จะไปต่อนะครับ อนุบาลที่อำเภอบ้านผือนะครับ อนุบาล จบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปีนี้แล้ว <laughs> ก็เพิ่งปลูกนะครับ ปลูกผักสวนครัวผักอีตูนะครับไว้ประกอบอาหาร นะ ครับ น้องสวา เปิดพัดลมให้แม่คำผางหน่อยค่ะ น้องสวาช่วยกันนะ เปิดพัดลมค่ะ เบอร์ 2 ก็ได้ ถ้าเบอร์ 1 เปิดไม่ติด พัดลมเรียกลมเล็กหน่อยครับ สินอนบ่นะครับพี่น้อง เปลี่ยน กะสิเอามุ้งครอบไว้นะ
มุ้งครอบกับหมอน
สวามาถือกล้องให้พ่อด้าหน่อย ถือนี่นะ ถือไว้อย่างนี้นะ ก็ไม่ใช่นี่ค่ะ มาจับด้านนี้ จับอย่างนี้ค่ะ เออ จับอย่างนี้ เออ กินค่ะ เดี๋ยวพ่อด้าไปเอานี้แป๊บนึงนะ
น่ารักนะ น่ารักนะ
เฮ้ย พี่สวากินค่ะ
แต่ขนมหนูอยู่ไหน
อยู่กับพ่อด้าค่ะ
แหวะ แหวะค่ะ
เอ้า สวา สวาไทยแล้วครับ
เราจะกินขนม
บ่รู้ว่าสิได้อิหยังกินแลงนะครับ <laughs> กินข้าวนี่ ข้าวเช้าประมาณ 3 โมงนะครับ 3 โมง 4 โมง ผมเที่ยงหมดละ น้องผางเฮ็ดธุระเสร็จผมค่อยได้กินนะครับ เปลี่ยนกันกิน นี่นะ หน้าน้อยก็นอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดิ้งดุกดิกดุกดิกครับ